สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิด สอง ทีมฟีเจอร์นะครับผมนะฮะ เอ ซี มิลานกับ อินเตอร์มิลานนะครับผม เอ ซี นี่ก็สลาตันมั้ง นักเตะ อินเตอร์มีลูกากูอะลูกากูแม่งสุดนะคนเนี้ย บอกเลยว่าสุดมากลูกากูนะฮะ เท้าซ้ายของเขานี่แม่งเอาจริง โคตรโหดนะ มา เรามาจัด เอ ซี มิลานกันเลยฮะ เอ ซี มิลาน ดอนนารุม่าก็ไม่เท่าไหร่เลยนะ สลาตันก็ก็เหมือนเปิดตำนานอะ เหมือนเปิดตำนานอะนะ โอเค มา เฮ้ย นักเตะเต็มเชี่ยลืมลบแป๊บนึง โอเคผมมา มาต่อครับผมลบนักเตะเรียบร้อยมา เอ ซี มิลานกันเลย ได้ใครก็ไม่รู้อะ จะได้ใครก็ไม่รู้นะครับผม เอ ซี มิลานนะฮะ จะได้ตำนานหรือเปล่า สลาตันหรือเปล่าฮะ หรือว่าดอนนารุม่าก็ไม่เท่าไหร่นะ ดอนนารุม่า เท้าขวา เฮ้ย มี มีทรงว่ะ ทรงแบบนี้ไม่น่าใช่ <laughs> เป็นบอลทองอีกนะผม เป็นบอลทองนะ โอ้โห ให้บอลดำก็ไม่ได้นะครับผม ไม่ให้บอลทอง นะ มา มีสองอย่างที่โคตรเชี่ยก็คือบอลทองกับตัวซ้ำนะ <laughs> มีสองอย่างนี่แหละ มีบอลทองกับตัวซ้ำนี่แหละที่แบบโคตรเชี่ยเลยนะโคนามิ สำหรับพวก Club Selection เนี่ย บอล โอ้โห บอลทอง เฮ้ย โคนามิ มึงจะอะไรขนาดนี้นะฮะ เป็นบอลทองตัวเดิมแล้วก็ซ้ำอีก โอ้โห บอลทองตัวเดิม นะ แล้วมันก็ซ้ำอีก คืออะไรไปเนี่ย อีกสักคนไป เอาสามคนเลยอ่ะ ขอสามคน เอาไว้เทรดก็ยังดีวะ เอาไว้เทรดก็ยังดีวะ ขอ มา ขอตัวเดิม ขอตัวเดิมเลย มา ขอสามคนมา โอ้ย แม่งเอ้ย ไม่แน่จริงนี่หว่า ไม่แน่จริงนี่หว่า โถ่เอ้ยนะ แหม บอลดำมาซะได้นะครับผม จบแล้วทีนี้ อดเทรดเลยฮะ โอเค นะ โอเค โอเค นะครับผม เราไปจัดอินเตอร์มิลานดีกว่า ทีมนี้มีลุ้นนะฮะ มีลูกากู ลาตาโร มาร์ติเนสนะครับผม มีฮาคิมี่นะ ที่ใช้งานได้เลยนะ ฮาคิมี่ก็โหดนะครับผม เบคขวานะ มา จัดทีมนี้ถือว่าเด็ดแล้วนะสำหรับอาทิตย์นี้ เด็ดสุดแล้วนะผม อินเตอร์มิลานนะ ลูกากู ฮาคิมี่ ลาตาโร มาร์ติเนส อย่างเงี้ย นะครับผม มา มา แต่ลูกากูน่าสนสุดนะ เท้าขวาว่ะ เบอร์อะไรวะเนี่ย เบอร์สิบว่ะ น่าจะเป็นลาตาโร มาร์ติเนส นะครับผม โอเคนะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่ก็ยังดีวะ ยังดีกว่าบอลทองอะนะฮะ โอเคครับผม มา ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง ยังไง ยังไง ยังไงฮะ เท้าขวา อย่าบอกว่าตัวซ้ำนะ นั่นไง <laughs> คือแม่งเหี้ยตรงนี้แหละ จริงๆนะ คือมันเหี้ยตรงนี้แหละ แม่งเอ้ย กูละเชื่อเลย <laughs> โอ้โห ทำไมวะคนนี้ คือเปิดฟีเจอร์แม่งซ้ำทุกรอบเลยอะ คือ <laughs> เอาระบบนี้ออกไปได้ไหม ไอตัวซ้ำเนี่ย ตัดออกไปเลยนะครับผม เปิดได้ใครปุ๊บ เอาออกไปเลย ตัดออกไป เหมือนบล็อกดออย่างเงี้ย มันจะดีมากเลยนะ เท้าซ้ายเหรอวะ ใครก็ไม่รู้อะ <laughs> เบอร์สามห้า โอ้โห คุณนึกว่าฮาคิมี่ไม่ใช่ โอ้ ซิงปะ นะ ซิงปะ บัสโตนี่ ซิงชิบหาย หนึ่งร้อยทองเปิด <laughs> เผื่อได้ เผื่อได้ หนึ่งร้อยทองเผื่อได้ ก็แย่แหละ <laughs> โอเค ทุกคน แม่งคือมันซ้ำเยอะมากอะ คือมันซ้ำเยอะมากๆเลยอะ อย่างงี้ก็แย่อยู่นะ อย่างงี้ก็แย่อยู่นะ โคนามิ มันแย่อยู่นะ มันค่อนข้างแย่ โอ้โห อันนี้ปะวะ เออ ล่าสุด นี่ไง คือแม่งแบบ อื้อหือ อะไรกันวันนี้ ลอตเตอรี่ก็ซ้ำ เนี่ย แล้วก็มาบอลทองซ้ำอีก คือมัน <laughs> คือมันเอาอะไรไปคุ้มวะ โอ้โห ถ้ามันได้อย่างละตัวมันก็พอโอเค นะ เผื่อแบบได้ตัวดีมาใช้มั่ง อันนี้แม่งเล่นมา มาคู่อย่างงี้มันก็จบแล้วนะครับผม โอเค ทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เกลือตาม ตามสเต็ปนะครับผม เกลือตามสเต็ปนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.